โอ้ย คุณนัทอะไรเนาะโอ้ย ภาษาไม่วัน
ขอโทษลุงอีกที
คุณนัทนะครับ คุณนัท เจนติมาเหรอโอ้ยภาษาไม่มีวรรณยุกต์นะลุงก็จะขัดข้องหน่อยเด้อสิบอกให้ ขอโทษค่ะไม่ ขอโทษทำไมลุงเนี่ยโอ้ยผู้ให้ ไม่ต้องขอโทษลุงหรอกเนาะ นะผ่านไป เราพยายามฟังนะเพื่อนเอ๋ย นั่นแน่ ภาษานี่มันบอกกับเพื่อนได้นะ ทำไมใจมันสั่น หายใจไม่ทั่วท้องเลย อยู่ๆมันก็ได้ยินเสียงกิ้งลุงหน่อยเดียวเฮ้ย ใจมันเต้นระบำรำฟ้อนเลยเหรอ หัวใจ หัวใจนะฉันมีสี่ห้องจะยกให้น้องเอาไปดองเอาไปกินประมาณนั้นหรือเปล่าหัวใจฟังให้ดีนะครับที่มันใจสั่น ไอ้คำว่าใจสั่นอย่าตกใจครับท่าน ให้นึกซะว่า หัวใจกำลังออกกำลังกาย มันจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง เมื่อหัวใจแข็งแรงปุ๊บมันจะสูบฉีดเลือดได้อย่างได้ดีมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ส่งไปยังเซลล์ทุกๆเซลล์ให้ได้รับประโยชน์นะนี่คือสิ่งที่ได้จากหัวใจที่มันเต้นเร็วนะครับ นะให้แต่ตรงนี้แต่คนที่ไม่เข้าใจคือตกใจ ไม่ต้องตกใจเพราะเสียงไม่เคยทำโทษใครนะครับเพราะเสียงนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดาเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ฟังอย่างละเมียดเข้าไว้ แปลว่าฟังให้สุดเสียงที่ลุงเคาะเป้ง นั่นนะฮะฟังประมาณสัก 4-5 วินาทีเกินไปกว่านั้นยิ่งดีนะครับ แล้วก็มันจะไปหล่อหลอมใจให้เกิดมิติหนึ่งออกมาคือความรู้สึกหัวใจเนี่ยเข้าหูสู่ใจมันสามารถเปลี่ยนความรู้สึกจาก งงมึนเบลอชา ช้าโต้ตอบสิ่งเร้าช้า พอเวลามันเปลี่ยนความรู้สึกปุ๊บเฮ้ย มันจะเร็วขึ้นแปลว่าเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมภายนอกจะเร็วขึ้นผ่านหูผ่านตาผ่านจมูกผ่านลิ้นและผ่านกายสัมผัสแปลว่ามันจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมได้เร็วขึ้นแปลว่าจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมนำมาซึ่งของการประกอบสมาชีพชอบได้อย่างดีเลิศประเสริฐสแมนแตนโอเคไหมครับหรือจะเรียนอะไรก็ตามจะเรียนได้ทะลุปรุโปร่งได้หมดนี่คือเสียง มันสามารถลำเลียงเรียกว่าลำเลียงโมเลกุลของสมองก็ว่าได้เห็นไหม แต่สำหรับลุงนะครับมันจะลำเลียงเรื่องของไฟฟ้าไฟฟ้าคือระบบประสาทของร่างกายเพราะฉะนั้นขอให้นำเอาเสียงตัวนี้เข้ามาอยู่ในขั้วหัวใจของทุกคนแล้วโดยเฉพาะยิ่งทางด้านคุณแนทที่ว่านี้ขอให้เก็บตัวนี้ให้เป็นองค์อะไร แม่ องค์อะไรเนาะ นะองค์รวมในส่วนตัวก็แล้วกันโอเคไหม ขอให้เซตเข้าไปสู่องค์รวมพอได้องค์รวมปุ๊บอย่างอื่นมันจะ easy ทั้งหมดครับในการที่จะสื่อสารใดๆก็ตามนะขอให้เป็นคนที่อยู่